ค่ะสวัสดีค่ะหมอจุฬาพันธ์นะคะคนไข้ชื่ออะไรเอ่ย
สุพิชชา ทุนพันธรรมค่ะ
ค่ะเอ่อเป็นด่างขาวมากี่ปีแล้วคะ
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วเหรอคะแล้วทำการรักษามากี่ปีแล้วเอ่ย
ก็รักษาแบบรักษาอ่ารักษาแล้วก็หยุดไป
อ๋อ
เป็นเป็นแบบว่าพอพอเป็นแล้วรักษาแล้วก็พอพออ่าตั้งตั้งท้องอะค่ะ
ค่ะ
ก็หยุดรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกว่าจะรักษาก็กลับมาประมาณเพิ่งเพิ่งรักษาจริงๆจังๆอ่ะอ่าต้นปีเนี้ยค่ะ
อ๋อ อืมเอ่อด่างขาวเนี่ยโดยเฉพาะที่มือที่เท้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฉายแสงตอบสนองยากมากนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้หมอจะเอ่อสอนวิธีการเลือกรองพื้นแล้วก็การเลือกเบสเขียวแล้วก็วิธีการทาเพื่อให้ติดทนนานมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะหมอจะแนะนำว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างก่อนนะคะหนึ่งก็คือเราจะต้องเอ่อเตรียมโลชั่นนะคะโลชั่นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นพวกมอยเจอไรเซอร์อะไรก็ได้เนาะเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะต้องทาเพื่อเตรียมผิวในการที่จะทารองพื้นเพื่อให้รองพื้นเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะสองที่เราจะต้องเตรียมก็คือ การเลือกใช้รองพื้นเนี่ยเราจะต้องเลือกให้ เข้ากับสีผิวปกติของเราให้มากที่สุดนะคะปกติแล้วก็คือก็จะใช้เฉดที่เข้มที่สุดโดยปกติเพราะเราต้องการปกปิดรอยด่างขาวนะคะโอเคแต่ว่า มันมีข้อที่ควรจะตระหนักนิดนึงก็คือเราควรจะเลือกที่หนึ่งคือกันน้ำเนาะเพราะว่ากันน้ำมันจะสามารถอยู่ได้นานขึ้นสองก็คือไม่มีน้ำหอมไม่มีส่วนผสมของพวก กลิ่นหอมต่างๆเพราะว่าจะได้ลดอาการแพ้นะคะโอเค อีกอย่างอีก อย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องเตรียมก็คือ จะเป็น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเบสเขียวเบสเขียวเนี่ยใช้เพื่อที่จะปรับความส้มของรองพื้นสังเกตไหมคะว่าเวลาทารองพื้นมันจะส้มกว่าปกตินะคะเราจะใช้เบสเขียวในอัตราเบสเขียวหนึ่งส่วนต่อรองพื้นสามส่วนผสมให้เข้ากันแล้วทาอีกทีนะคะ โอเค แล้ว สุดท้ายก็คือจะเป็นแป้งแป้งเนี่ยก็คือไม่ต้องแพงมากเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาเพียงแต่ว่าเลือกใช้ชนิดที่มันมีสีเนื้อนะคะตัวนี้มันมี บี บี เพราะฉะนั้นแป้งที่ออกมามันมันจะเป็นสีเนื้อเนาะ และสุดท้ายก็คือที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารองพื้นที่เราเลือกใช้มันติดมันติดทนนานล้างน้ำเนี่ยครั้งแรกอาจจะไม่หลุดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เอ่อเครื่องเอ่อตัวที่ล้างเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะคะโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะวางมือลงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อ่าเดี๋ยวทาทาตัวโลชั่นให้ทั่วมือ บางๆค่ะไม่ต้องหนามาก โอเคค่ะ
ขอโทษนะ
ใช่ค่ะทาให้ทั่วเลย ค่ะ สองข้างเลยนะคะ ทาจนถึงรอยที่เราจะต้องการปกปิดเลย โอเค ค่ะ หลังจากที่เราทาเสร็จเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะเพื่อให้มันแห้งนิดนึงก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็มาเตรียมวิธีการเตรียมนะคะ เอ่อเลือกใช้ อัตราส่วนนะคะของรองพื้นเนี่ยสามส่วนนะคะส่วนเบสเขียวเนี่ยเราจะใช้แค่ส่วนเดียวไม่เยอะมาก เพราะเราแค่จะให้มันปรับแสงเฉยๆนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะคะ สามส่วนเนาะ ใช่อาจจะใช้ช้อนตักกาแฟเล็กๆค่ะอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆนะคะแล้วไม่เน้นความสิ้นเปลือง แล้วก็เบสเขียวเนี่ย นิดเดียวนะคะ ส่วนเดียว แล้วก็คนให้เข้ากัน เห็นไหมคะว่าสีเนี่ยมันจะเข้ากับสีผิวเราได้มากกว่า ตัวรองพื้นเนาะโอเคอ่ะ วางมือลงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็คือควรจะทาบริเวณที่เป็นรอยโรคก่อนนะคะ อาจจะใช้มือหรือฟองน้ำก็ได้นะคะ ทารอยโรคก่อน ก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ คือไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะมากเนี่ย มันจะไม่ มันจะหนาเกินไป มันจะดูหนา เราทาบริเวณที่ผิวที่ผิดปกติก่อนนะคะ ส่วนผิวปกติเราค่อยมาเกลี่ยทีหลัง สำหรับรอยที่ ยังเห็นเด่นชัดอย่างบริเวณนี้นะคะ เราจะแตะรองพื้นโดยที่เป็นรองพื้นที่ไม่ผสมเบสทับอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งจบ
ครับ